แวะมาทำงานที่แฟชั่นไอแลนด์อีกแล้วนะครับผมก็ ทัวร์ในเมืองนะครับผมอันนี้จะเป็น โซนของแฟชั่นไอแลนด์นะครับเดี๋ยวเดินไป M&M นะครับผมแล้วก็ Uniqlo นะครับผมวันนี้ก็มา รับจ็อบพิเศษอีกหนึ่งวันนะครับผมก็ประมาณ8สถานที่นะครับอันนี้ H&M นะครับผมก็รอคุณลูกค้าช้อปปิ้งนะครับผมก็ เดินเล่นรอไปก่อนนะครับผมประมาณ1ชั่วโมงกับ การทำภารกิจในวันพิเศษในเมืองนะครับผมก็หาค่าตัดชุดนะครับผม เขาบอกว่าประมาณ 5,200 บาทก็ยอดกระปุกวันละ100 บาทกับภารกิจ พิเศษในเมืองนะครับก็ดูซิว่ากี่วันจะได้ครบนะครับผมก็น่าจะใช้ชุด ปี 69 นะครับผมก็เตรียมเก็บค่าชุดวันละ100 บาทกับงานพิเศษในเมือง